สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพื่อนบ้านทนไม่ไหวพูดแล้วสาวอ้างลูกหายจากกรณีแฟนเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊ม้อยวีพลัสโพสต์คลิปวิดีโอครอบครัวหนึ่งที่กำลังร้องไห้เสียใจพร้อมข้อความระบุว่า แฮชแท็กอยากให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติโรงพยาบาลควรออกมาชี้แจงให้กับสังคมได้รับรู้ทุกอย่างมีเหตุและผลเสมอหากเป็นอย่างที่ครอบครัวกล่าวอ้างว่าหายก็ขอแสดงความเสียใจและต้องให้ความช่วยเหลือแต่หากทางโรงพยาบาลมีคำตอบกับเรื่องนี้ก็คงต้องให้ความเป็นธรรมด้วยค่ะแฮชแท็กควรได้รับความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายล่าสุดนางสาวอริสราเพื่อนบ้านเปิดเผยว่านางสาวกรกนกมีบ้านที่ตำบลองครักษ์แต่ไม่ได้พักที่นี่เพราะอยู่กับสามีที่สวนแตงแต่พบว่ามากับสามีบ่อยครั้งก็เห็นว่าตั้งท้องใส่ชุดคลุมท้องติดเข็มกลัดและเดินเหมือนคนท้องเพราะตนก็เคยตั้งท้องมองออกว่าท้องจริงส่วนแฝดก็เพิ่งรู้วันนี้เพราะตนทำงานทุกวันเมื่อเห็นข่าวก็ตกใจงงกับคำว่าท้องทิพย์เพราะไม่น่าจะใช่เพราะมีภาพหลักฐานการอัลตราซาวด์มีเห็นหน้าเด็กยืนยันครบมีการคลอดที่โรงพยาบาลบางปลาม้าคงไม่ได้ประโยชน์อะไรถ้านางสาวกรกนกจะโกหกจะเอาตัวเองไปเป็นคดีความเสียเวลาทำไมอย่างไรก็ตามตนให้น้ำหนักกับเพื่อนคิดว่าตั้งท้องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ